คู่จิ้นพระนางย้ำความสัมพันธ์ล่าสุดมันมากเกินกว่าเพื่อนแล้ว เป็นหนึ่งคู่จิ้นชื่อดังระหว่างพระเอกหนุ่มชื่อดังเข้มหัสวีร์และนางเอกสาวสุดฮอตมุกดานรินทร์รัก โดยเราจะเห็นว่าเคมีทั้งคู่เข้ากันดีๆจนแฟนคลับจิ้นหนักมากและฟินทุกครั้งเมื่อเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขา และก่อนหน้านี้หนุ่มเข้มก็เซอร์ไพรส์ซื้อสร้อยข้อมือแบรนด์หรูให้เป็นของขวัญวันเกิดสาวมุกดาด้วย ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นพวกเขายืนยันว่าไม่ได้พัฒนาเป็นคู่จริง หนุ่มเข้มย้ำว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมาย พวกเขาคอย support ซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์มันมากเกินกว่าเพื่อนแล้ว อยู่กันเป็นพี่น้องและครอบครัวแค่นี้มันสบายใจมากๆ มีความเข้าใจกันในหลายๆความรู้สึก แม้จะไม่เคยปรึกษากันเรื่องความรัก แต่ถ้าใครเข้ามาก็จะยินดีด้วยเสมอ